ប្រទេសកម្ពុជានឹងមានរថភ្លើងក្រោមដីនៅពេលខាងមុខនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញដែលមន្ត្រីផ្លូវការ
โอ้เขมรเตรียมตัวเป็นหนี้จีนกันอีกแล้วนะครับล่าสุดมีโครงการกู้เงินจีนในการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินเพื่อแก้ปัญหารถติดที่กรุงพนมเปญนะจ๊ะก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกแบบ original ช่องนี้ก็เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาเล่าถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากซึ่งเรื่องราวมันก็จะเกี่ยวข้องกับโครงการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กัมพูชาย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้นะครับประมาณปีที่แล้วโน่น ในช่วงวันที่ 26 กันยายน 2524 ณ กรุงปักกิ่งนะครับประเทศจีนได้มีการประชุมกันของประเทศกัมพูชาแล้วก็ประเทศจีนที่มีชื่อโครงการว่า Metro Primary Study Project ซึ่งเป็นการลงนามทำความเข้าใจกันระหว่างประเทศจีนและประเทศกัมพูชาในการที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานในประเทศกัมพูชาซึ่งก็เป็นการพูดคุยกันระหว่างรัฐบาลกัมพูชากับธนาคารของประเทศจีนโอ้โหเดี๋ยวนี้รัฐบาลกัมพูชาเขาพูดคุยโดยตรงกับธนาคารจีนกันแล้วเหรอครับเนี่ย ซึ่งหลังจากที่มีการประชุมในครั้งนู้นนะครับเขาก็ให้เวลาประมาณปีหนึ่งในการศึกษาหาข้อมูลแล้วก็รายละเอียดต่างๆว่าจะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินกันตรงไหนอะไรยังไงแล้วจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่นู่นนี่นั่น และล่าสุดนะครับในวันพุธที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาทางกัมพูชานำโดย นายเล้งธนยุตตาเลขาธิการกระทรวงรัฐและคมนาคมได้มีการออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าในตอนนี้มีความคืบหน้าเป็นอย่างไร ซึ่งสิ่งที่เขาบอกก็คือในตอนนี้โครงการนี้ยังคงดำเนินหน้าไปได้ด้วยดีซึ่งก็คือโครงการที่จะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินกันนะครับแต่อาจจะต้องมีการประชุมอีกหลายๆฝ่ายเกี่ยวกับการศึกษาหาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกันของหลายๆกระทรวงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงที่ดินกระทรวงโยธากระทรวงก่อสร้างกระทรวงเศรษฐกิจกระทรวงโรงเรียนกรุงพนมเปญกระทรวงสาธารณะรวมถึงคมนาคมในจังหวัดพนมเปญและจังหวัดกันดารโอ้โหกระทรวงนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับและก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นๆเพราะยังมีความเป็นไปได้สูงว่าโครงการนี้จะสำเร็จและลุล่วงเนื่องจากหากมีการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินในกัมพูชามันจะสร้างขนส่งมวลชน infrastructure ที่จะทำให้กรุงพนมเปญนั้นเจริญอย่างก้าวกระโดดไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในกรุงพนมเปญก็น่าจะมีเด็กนักเรียนมาเรียนมากขึ้นแถมการสัญจรในกรุงพนมเปญก็น่าจะมีทางเลือกให้เลือกใช้งานมากกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นรถบัสรถรางรถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่าขนส่งสาธารณะเพื่อแก้ปัญหาอุบัติเหตุและปัญหารถติดหรือว่าปัญหาการจราจรที่มันแออัดมากจนเกินรวมถึงถ้าสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินจนแล้วจนเสร็จคาดว่าค่าโดยสารมันก็จะเป็นราคาที่จับต้องได้สำหรับคนทั่วไปเพราะน่าจะได้รับความนิยมจากคนในประเทศและต่างประเทศมากพอสมควรแต่ก่อนที่เราจะสร้างยังไงก็ต้องประชุมกันให้แน่ชัดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายและค่าดำเนินการว่าในหลังจากนี้เราจะต้องกู้เงินจากต่างประเทศเท่าไหร่อะไรยังไงแต่เชื่อเถอะว่ายังไงกัมพูชาก็จะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินอย่างแน่นอน นายเล้งแกก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะครับ แน่นอนหลังจากที่มีการเปิดเผยออกมาแบบนี้โอ้โหสื่อเขมรก็รายงานข่าวนี้เอาไว้กันพลึบเลยนะครับและคนเขมรก็แห่แหนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันในทันทีซึ่งหลักๆคนเขมรส่วนใหญ่ก็จะออกมาสวดกันทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องจะไปกู้หนี้ยืมสินจากประเทศจีนมาอีกแล้วแค่หนี้นะปัจจุบันก็ยังใช้กันไม่หมดเลยจะให้ประชาชนเป็นหนี้กันจนชั่วลูกชั่วหลานกันเลยหรือไงหรือบางคนก็บอกว่าออกข่าวมาแบบนี้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะสร้างรถไฟฟ้าแต่ที่ได้มาคือรถไฟมือสองจากญี่ปุ่นและความเร็วมันก็ไม่ได้เร็วอะไรเลยแล้วครั้งนี้บอกว่าจะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินมันเป็นไปไม่ได้หรือบางคนก็บอกว่าทำไมคนบางคนถึงชอบดูถูกรัฐบาลของตัวเอง ไม่อยากเห็นประเทศกัมพูชานั้นเจริญก้าวหน้าเหมือนประเทศอื่นๆหรอถ้าหากทำได้จริงมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งการกู้หนี้ยืมสินจากต่างชาติมาพัฒนาประเทศประเทศไหนเขาก็ทำกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรือบางคนก็บอกว่าก่อนจะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสร้างถนนหนทางให้มันดีก่อนดีกว่าไหมเพราะตอนนี้ถนนหนทางมันยังเป็นทางลูกรังอยู่เลยในบางพื้นที่ก็มีการออกมาสวดกันประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเขามีการพิมพ์อะไรกันไว้บ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าที่ประเทศอื่นนะเขาสามารถทำได้นะสิสำหรับรถไฟฟ้าใต้ดินแต่ที่กัมพูชาเรารับรองว่าถ้าทำจริงๆมันจะมีปัญหาน้ำท่วมในบริเวณอุโมงค์รถไฟฟ้าชัวร์ๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสรุปได้เลยเดี๋ยวอนาคตอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินจะกลายเป็นอุโมงค์ส่งน้ำขนาดใหญ่ที่ช่วยระบายน้ำให้กับประชาชนแทนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขี้โม้แบบนี้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วโม้100 คำเชื่อได้แค่1คำคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชื่อได้เลยว่ากว่าจะสร้างเสร็จต้องรอถึงปี 2100 คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบางคนแสดงความคิดเห็นดูถูกรัฐบาลของตัวเองทำไมถึงทำแบบนั้นเราเคยทำถนนหลวงจากกรุงพนมเปญไปศรีหนุมาแล้วกู้เงินจากจีนมาทำในราคาราวๆ 2,000 ล้านดอลลาร์แล้วตอนนี้ก็มีทางหลวงอีกหลายๆเส้นทางที่กำลังทำกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นพนมเปญไปปอยเปตทางเหล่านั้นก็กำลังสร้างนั่นหมายความว่ารัฐบาลพวกเขาใช้เงินในการสร้างถนนหนทางให้กับประชาชนจริงๆแล้วทำไมการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินถ้าจะสร้างทำไมจะทำไม่ได้ แล้วประเทศอื่นๆพวกเขาก็ใช้เงินกู้จากต่างชาติเข้ามาพัฒนาประเทศกันทั้งนั้นแหละมันไม่แปลกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสนับสนุนให้สร้างรถไฟใต้ดินเพราะในตอนนี้บนถนนหนทางนั้นมีแต่คนขับรถผิดกฎหมายเกิดอุบัติเหตุแทบจะทุกครั้งถ้าหากมีรถไฟฟ้าใต้ดินอุบัติเหตุมันก็น่าจะลดลงได้เยอะเพราะไม่มีใครทำผิดกฎจราจรและไม่มีสัญญาณไฟจราจรแต่ต้องภาวนาให้ค่าโดยสารนั้นมันเป็นราคาที่เหมาะสมไม่แพงมากจนเกิน ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นรับรองได้เลยว่าที่ผู้นำของเราตั้งเป้าให้กัมพูชาเป็นประเทศที่จะร่ำรวยในหลังจากนี้มันก็มีความเป็นไปได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านำเงินเหล่านั้นมาสร้างถนนหนทางตามต่างจังหวัดให้กับประชาชนมันน่าจะดีกว่าไหมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลุ้นได้เลยว่าอนาคตน้ำจะท่วมในอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินอย่างแน่นอนเพราะที่นี่คือกัมพูชาอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่อื่นมักจะเกิดขึ้นที่นี่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอารถไฟจากประเทศอื่นได้ไหมไม่เอารถไฟจากประเทศจีนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้แค่ฝนตกน้ำยังท่วมเลยนึกไม่ออกเลยว่าถ้าหากมีอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินมันจะออกมาเป็นแบบไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหาเรื่องกู้เงินต่างชาติมาอีกแล้วเดี๋ยวพอกู้เงินมาเสร็จพอเริ่มจะทำก็จะติดโน่นติดนี่และสุดท้ายก็ล้มไม่เป็นท่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแค่ทำถนนหนทางให้มันเรียบให้มันดียังทำไม่ได้เลยนี่จะไปทำรถไฟฟ้าใต้ดินหัวจะปวดคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินเหรอเชื่อเลยว่าอีก100 ปีก็ไม่สามารถทำได้อย่าว่าแต่ใต้ดินเลยจะบนดินหรืออะไรก็ตามจะไม่มีทางเกิดขึ้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรจะดูที่นิสัยของคนเขมรด้วยว่าจะไปใช้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรที่จะไปดูนิสัยของคนเขมรด้วยว่าจะไปใช้บริการรถไฟนี้หรือเปล่าเพราะหลายคนยังคงชอบใช้การเดินทางแบบสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นรถบัสการใช้เรือการใช้รถไฟเพราะค่าใช้จ่ายมันถูกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าได้ยินข่าวนี้แล้วรู้สึกขำขึ้นมาในทันทีขนาดสร้างถนนหนทางถนนยังเป็นหลุมเป็นบ่อท่อระบายน้ำก็ยังตันแล้วจะไปสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจำได้เลยก่อนหน้านี้ก็เคยออกข่าวแบบนี้ว่าจะสร้างรถไฟฟ้าบนดินสักพักก็เปลี่ยนมาบอกว่าจะสร้างใต้ดินสรุปแล้วจะเอายังไงกันแน่ ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยแทบจะ 99.99% คือคนเขมรเขาจะไม่ค่อยเชื่อกันแล้วนะครับสำหรับไอ้ข่าวหลอกลวงประชาชีแบบนี้ซึ่งตั้งแต่ที่นะทำข่าวคนเขมรมาเนี่ยนะก็สังเกตว่ารัฐบาลกัมพูชาเขาชอบเหลือเกินที่จะออกมาสร้างข่าวแบบนี้นะครับวันดีคืนดีก็ออกมาบอกว่ารัฐบาลกำลังมีแนวคิดที่จะสร้างกระเช้าไฟฟ้าวันดีคืนดีก็บอกว่าจะสร้างรถไฟฟ้าหรือวันดีคืนดีก็บอกว่าจะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินบางวันก็บอกว่ากำลังจะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงใช้คือมีนโยบายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ก็ไม่เห็นทำได้สักอย่าง ไม่รู้ว่าเป็นนโยบายที่เอาไว้ผลาญเงินภาษีของประชาชนหรือเปล่านะตัวอย่างนะครับขนาดคลองฟูนันเตโชโครงการใหญ่บิ๊กเบิ้มระดับประเทศขุดไปไม่ถึง 5% เนี่ยสุดท้ายก็ต้องล้มพับโครงการนี้เอาไว้ก่อนเพราะเงินมันไม่พอนะครับคือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าหากไม่มั่นใจว่าจะขุดกันเสร็จเนี่ยแล้วตอนแรกพวกมะลึงจะออกข่าวใหญ่โตมาทำไมแล้วจะไปกู้หนี้ยืมสินจากประเทศจีนกันมาก่อนทำไมแล้วพอได้เงินมาก็ไม่ยอมขุดกันต่อก็ไม่เข้าใจ ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้เชื่อกันหรือเปล่าว่ากัมพูชากำลังมีโครงการที่จะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินยังไงก็คอมเมนต์แบบสุภาพชนให้นาทราบด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ